พี่เจ้าหน้าที่
มีมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังหลงผิดที่เสพยาไหมครับ
บอกของมันเยอะในประเทศอ่ะช่วยช่วยกันจัดการให้หมด ผมว่า เป็นคนหนึ่งที่ช่วยอ่ะช่วยมันหมดไปไง
ด้วยด้วยวิธีไหนพี่
เสพไง
อ๋อวิธีเสพ แล้วเราโยนทิ้งเงี้ยได้ไหม
ทิ้งไม่ได้เสียดายลงทุนแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วนี่โดนมากี่ตัวกันเนี่ย
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
กี่กี่กี่ตัว
หลายวันไงหลายหลายวันรวมกันไง
อ๋อ อ๋อแล้วโดนตัวไหนนี่
บางทีก็สเก็ตอ่ะสเก็ตกันสเก็ตอ่ะไออ่ะไออ่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่นี่เป็นไรเป็นปกติเลยใช่ไหมนี่นี่
มันดีดอ่ะกลืนเข้าไปตอนวิ่งหนีอ่ะ
อ๋อ
มันกลืนเลยกลืนแล้วมัน กลืนแล้วออกฤทธิ์แล้วเนี่ย
อ๋อแล้วแล้วแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็พักนึงอ่ะ รอหมดฤทธิ์ล่ะรอของลงอ่ะ
วันวันไหนถึงจะลง
โอ้ยทั้งคืนอ่ะวันนี้กลืนไปเกือบสองจีได้มั้ง เต็มเต็มอ่ะ limit อ่ะ
ท่านนายอำเภอชัวร์ไหมครับ มั่นใจไหมครับท่านนายอำเภอ
ขึ้นไปก็ได้ครับนายขึ้นเอามันมันขึ้นทางไหนล่ะดูดีๆหน่อย อ๋อได้อยู่
แต่กี้เพิ่งไปขับรถไถมา
เออเขาเรียกขับรถบดต่อ
รถไถมา
โอ้เอาแน่นอน
ยังวะ เดี๋ยวมันจะเลยไปนู่นนะมันมีเบรกตรงไหน
มั่นใจไหมครับ
พยายาม ต้องหาเบรกก่อนที่จะหาสตาร์ท
ฮะ เบรกอยู่ตรงไหน
เบรกตรงไหนก่อน
เบรกเบรกอยู่ไหนครับ
ไม่มีเบรกครับหยุดตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
โอ้ตัวนี้
เดินหน้าถอยหลังก็ใช้ตัวนี้นะครับ
อันดับแรกไม่ไม่ต้องถามกุญแจใช่ไหมฮะถามเบรก
หาเบรกก่อน นี่กดตรงนี้
อันนี้ถ้าถ้ากดตัวนี้สั่นครับมีแต่ยก เนี่ยเดินหน้าก็ถอยหลัง
โอ้นี่อยู่ตรงกลางถ้าเดินหน้าก็คือลงนี่ก็เดิน
ใช่ครับ
เร็วช้ายังไง
ก็กดลงเรื่อย
โอ้หมายความว่าถ้ามานี่
ๆลงกดลงเรื่อยๆ
กดลงเรื่อยๆก็จะเร็วขึ้น
ครับก็เร่งเครื่องก็มันจะเร็วขึ้น
ถ้าถอนมาก็
ถ้าจะสั่นก็กดตัวนี้มันจะ
สั่นก็คือบดบดบด
ที่ผมเก็บไว้ตั้งนานนะ
พอได้ แต่ว่า อย่าเสี่ยง หมายความว่าสตาร์ทแล้วก็ได้เลยเหรอ
ครับสตาร์ทก็
ปัดเลยที่บท ครับ โชคดีนะจังหวะพวกผมมาพอดีเลย โชคดีเรา
เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้คือ
เข้าเกียร์อยู่หรือเปล่าครับ
โอ้โห อ๋อ
ก็ทำให้เสียหายได้นะครับ
พอแล้วแหละ
เอามือสีดำมาช่วย นี่นี่ดูตัวนี้เนี่ยมันที่มันเสียหายแล้วออกมาครับ
เป็นไงครับ ดีไหมครับ
ก็เรียน ลองดูหน่อยครับ